ครับ ครับผม พบกับช่องอาปอภูญสอนนะครับ เอ่อผมไปซื้อรถมา เอ่อเมื่อเช้านะครับ เจ้าของเก่า บอกว่าก่อนจอดรถติดดีแล้วทีนี้ขี่ไปขี่มาฟิว ฟิวใต้เบาะเนี่ยครับขาด ก็เลยจอดเลยก็ไม่ได้ขี่ ก็สภาพตามนี้เลยนะครับรถไม่ติด ภาษีภาษีปีหกหกนะครับ มีเล่มชุดโอน ก็เครื่องมาดูเครื่องกันครับ เอาเครื่องเครื่องดีครับ เครื่องกดลง มีแรงอัดดีครับ เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี มอน้ำมีเนียมครับ ไม่รู้ว่าสำนักไหน ก็มาดูคาบูคาบู คาบู เอ็น เจ็ด ครับ เอ็น เจ็ด ก๊อกน้ำมันมา โอ้ย ก๊อกน้ำมัน ไม่ใช่ของเดิมนะของเดิมจะเป็นสีดำ ก๊อกน้ำมัน ส่วนสภาพภายนอกก็โอเคมีตำหนิ สี ก็เรือนใหม่ก็พอได้อยู่ แฮนด์ออฟรันออฟรันนี่ออฟรันไม่ใช่ของแท้นะครับ ออฟรันเทียม ออฟรันตลาด ส่วนกระจกกระจก กระจกแท้ครับกระจกแท้ นี่ แน่นๆเลยกระจก เกือบเจริญเอามาดูวาล์ววาล์วมือครับคันนี้ ของช่างกลครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารีวิวทีหลังนะ ก็ใช้วาล์วมือก็ ใช้ได้อยู่ บิดตามรอบนะ ก็เบรกน่าใช้ได้ เบรกหลังนะเบรกหลัง อ่าเบรกหลังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ก็ยังถือว่าลองล็อกได้ครับคันสตาร์ทลองล็อกได้ ส่วนมากเจอสิบคันเนี่ยจะเจอล็อกได้นี่ก็สัก สามคันนี่ก็หรูแล้ว ส่วนมากก็จะ ก็ขี่ไปก็ทางเนี่ยทางทางมาบางคันก็ มาตีขาเรา ปกติรถใช้งานมาแล้ว ก็เจ้าของก็เก็บน็อตเก็บอะไรมา ฮะ หน้ากากนี่น่าน่าจะเป็นของ ของเทียมไหม ของเทียมฮะ ดูจะเบาบางไปหน่อย อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา ไล่ไฟกัน ว่าจุดไหนเสียออฟรันเสียหรือฟิวเสีย ไปครับเดี๋ยว แปะกุญแจก่อน